มีรับสั่ง
ว่า
ให้รัฐประหารน่ะ
แกฟังมาดีหรือเปล่า
เดี๋ยว ขำอะไรรัฐประหารเรื่องขำเหรอ
แกฟังมาดีหรือเปล่า
ก็ฟังมาเข้าหูด้วยกันทั้งสองคนเนี่ยบอกให้รัฐประหารเลย
บอกว่าท่านบอกให้รัดคือให้มัดมันไว้เนี่ยมัดกระเสา แล้วประหาร
ฉันก็เข้าใจอย่างนั้นน่ะ
ก็รัดแล้วประหารไง
ก็รัฐประหารน่ะ
และเองจะพูดว่ารัดประหารทำไมแล้ว ไม่ได้
แล้ว
ไอเนี่ย เป็นนักโทษปลอมอยู่
ทำไม
แต่ถ้าเองพูดอย่างเงี้ยเองจะเข้าข่ายการเป็นนักโทษจริงละ
อุ๊บ
เอาอย่างนี้
ไม่พูดก็ได้
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเราไปตามเพชฌฆาตมาดีกว่า
แกรู้จักไหมเล่าเพชฌฆาต
รู้จักอยู่คนหนึ่งไปตามให้
เอา ฝีมือดีๆเลยนะ
ดีที่สุดในลงกา
ใครตามมา
ท่านขุน ท่านขุน
เดี๋ยวเป็นขุนเหรอ
ฮะ
เป็นเพชฌฆาตมีตำแหน่งเป็นขุนเลยเหรอ
เขารับใช้การประหารมานานแล้ว
เหรอ
มีได้ตำแหน่งเป็นขุนแล้ว
อ๋อท่านขุนเฉยๆเหรอ
ชื่อท่านขุนระยำ
เขามีขุนนั่นขุนนี่แกขุนอะไรขุนระยำ
เป็นชื่อแรกไงถ้าชื่อเต็มคือชื่อขุนระยำนาฏกร
ฮะ ขุนระยำนาฏกร
จะเรียกท่านขุนท่านขุนระยำนาฏกร
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
อ๋อ แม่ เ
อยู่ไกลแค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกล
ดี๋ยว เฮ้ย
ฮะ
แสนไกล
ไอ้คุณ โอ้โหจะได้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ว่าดีสิท่านขุน
มีอะไร
แหมมีฟิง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 โปรยของเขาด้วย
อ้าวฉันออกทีหลังฉันต้องวิ่งว้าว
วิ่งวาวท่านขุน
อะไร
ระยำ
เรียกขุนอย่างเดียวดีกว่าสบายใจกว่า
ท่านขุน
ทำไม
มีรับสั่ง
มีรับสั่งว่า
ให้ประหารโอ้โหดูมึงดูสิดูสิดูสิ
ดู
มันไม่สะทกสะท้านอะไรเลย
มัน
มันกระดิกบาทาใส่ชั่วแกด้วยนะ
นั่นสิ มันเที่ยว
นี่ มีรับสั่งให้ประหารไอ้ริงขาวตัวนี้แล้วตัดหัวมันมา
ว่า
เอาไว้ขาด
จับเตียงไว้ขาดเลย อ้าวอย่าอ้าวอย่าอ้าวเวลายามสี่แล้วเดี๋ยวโขนจะเลิกแล้วนะ
เอ้ย
ไม่ใช่
ฮะ
มูนไอตัวนู้น
ก็มันเคาะแป้งๆคุณนึกว่าแขกยามมาเด้
โอ้โห
มันไม่ตาย
เมื่อกี้
มันมีเหล็กไหล
ไม่
เหล็กไหลอะไร
ก็ฉันฟันดังเป้งเป้งเป้ง
แกฟันตรงไหน
ฟันตรงนี้
นี่
โอ้
เหล็กไหลที่ไหนให้ฟันคอนักโทษไปฟันหลักทำไม
เอา
ถ้าฟันไม่เข้าเอามีดเถือเลย
เถื
เถือ
อคืออะไรอ่ะ
ไอ้โขนกรุงเทพเอ้ยเนี่ยเอาจดไปนะซึดเข้าไปอย่างเงี้ย
อ๋อ ชึด
เออ
อ๋อได้
เอ้ย เสียงใครวะ
เอ๊ะเอ็งถืออีกทีดิ ทำไม
เดี๋ยวฉันว่ามันไม่เจ็บแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่างเงี้ยมันเสียว เฮ้ย
เดี๋ยวอ่ะ
แกทำอะไรล่ะ
ก็ถือ
ตกลงมันเข้าไหม
เข้าดิมันต้องเข้านี่
เอ้าไหนมีแผลไหม
ไม่มีอ่ะ
อ้าวแสดงว่ามันไม่เข้าแล้วพวกเรามาปรึกษากันหน่อยเร็ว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 อย่าช้าที ต้องระดมความคิดอย่าช้าเนิบมาช่วยกัน
ตามมาด้วย
ต้องระดมความคิดอย่างนี้แสดงว่ามันอยู่ยงคงกระพันมันมีวิชาอาคม
ใช่
มันถึงทำอะไรไม่ได้เนี่ยแค่ปลายดาบเนี่ยไม่สะกิดผิวขนมันเลย ทำยังไงอ่ะ
ฉันเรียนมา
ว่าไง
เขาบอกว่าคนมีวิชาอาคมทนหอกทนดาบ
ทนหอกทนดาบ
ต้องทำให้ช้ำในตาย
ทำให้ช้ำใน
ช้ำในไม่ใช่ชั้นใน
เมื่อกี้ฉันพูดคำว่าอะไร
ชั้นใน พูดแล้วเปรี้ยวปากเลย
ช้ำในชั้นในชั้นในมันต้องเกิดจากอาการกิริยาที่ทุบตีกระแทกกระทัน
ฉันรู้
อะไร
เอาอย่างนี้
เอาไง
ลุมกระทืบเลย
โอ้
ไม่ได้
เอาครกตำไหม
ใส่ครกเหรอ
ใช่
เมืองลงกาเรามีครกไหม
เราเป็นเมืองยักษ์มีครกยักษ์
ครกใหญ่เมืองเรามีไหม
มีฉันเคยเห็น
ไปเอาครกยักษ์มา
ได้
เดี๋ยวจะใส่ไอ้จ๋อนี่ตำ
ได้จ้ะ
รับรองละเงี้ยละม้ามแตกแน่ๆ
ใช่
เอาครกมาเลยเร็วๆอย่าช้าเท
ท่านขุนระยำนาฏกรกับท่านขุนละครลำเหลว
ไอ้ตัวนี้ก็มียศเหมือนกันเหรอ
มีหมดละ
มาแล้ว
อ๋อมาแล้วเอาเดินมาดีๆโอ้โหนี่ครกยักษ์เลย
นี่แหละอันนี้แหละที่ฉันบอก
โอ้เนื้อสวยนะไม้สงสัยไม้ประดู่
ไม่ใช่หรอก
ไม้อะไร
อันนี้ไม้กฤษณา
รู้ได้ไง
ฉันไปตัดมาจากป่าสงวน
เรียบร้อยแล้ว
เล่นอะไรเล่นอะไรไอ้มันล่อแหลมเนี่ยโถเอ้าเรียบร้อยยังครกค่ะ ปะโถ ไอ้เซอร์ ก็วางลงสิจะแบกอีแออีแอนอยู่ทำไมวางแล้วไปเอานักโทษมันมาใส่ครก
ได้จ้ะนะ
วางลงมาเร็วๆแล้วก็ไปโอ้ยท่อเอ้ย เซอร์ซ่าชุ่มชาไม่มีใครเกินไปเอานักโทษมาวางดีๆ
ได้จ้ะได้จ้ะ
แกมัดมันเอาไปใส่ครกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอ็งจะเอาข้าไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
ข้าไม่ตายหรอกทำอะไรก็ไม่ได้
ใส่ลงไปเลย โปรดก่อนพระเจ้าค่ะไอ้ลิงจอดตรงนี้ฮะ
ยัง
อะไร
ดูให้แน่ก่อนว่ามันตายหรือเปล่า
ก็เนี่ยมันนอนอย่างนี้อยู่ตายแล้วแน่ๆเนี่ย ตายยังไง เฮ้ยยังไม่ตายจับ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 ยัดเลยยัดเลยยัดใส่ครกเลยเอา
ตำ
เอาตำตำตำ
เอาให้แหลก
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว เขาตำกัน10 กว่าทีเอ็งลงแค่สองสากเองเนี่ย
สากมันหนักอ่ะ
สากหนักอะไรคนอื่นเขาใหญ่กว่าเอง
ของฉันเจ้านี้ยังไม่หนักเลยกินแรงกันอ่ะ
ตัวใหญ่หรือเปล่า
ว่าแต่ว่ามันตายแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยว
นิ่งสนิทเลย
ขอเช็คก่อนขอเช็ค
เป็นไง
เฮ้ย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 
จับมาเลยไม่ตายไม่ตายเอาตาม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 มันตามตามช่วยตามเร็วๆตามเอาเอาเอาตามตามตาม ตาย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 ยังตายยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไอ้จ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยดูก่อนเดี๋ยวหยุดหยุดมาช่วยกันจับดิ
โอ้โห
ไอ้ที่ตามนั่นมันใครรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่รู้ฉันไม่รู้ก็บอกให้ตามฉันก็ตามมาจ้ะ
ก็ตามตะบี้ตะบันตามไม่ดูเลยแกดูสิ
และไอ้จ๋อเผือกอยู่นี่
ไอ้นี่อยู่นี่และไอ้นั่นจะไปใคร
โอ้ท่านคุณ
เฮ้ย
แหลกทั้งล่างเหลือแต่หัว
เฮ้ยไม่ได้การแล้วแกจับไว้นะ
จ้ะ
รีบไปโทรเร็วๆไอ้ขุนทหารไอ้ขุนทหารมาเอาครกไปเก็บเร็วๆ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 หวานเร็วๆช่วยกัน
ไปกราบทูล
กอดก่อนพระเจ้า
ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไง
กอดพระเจ้าค่ะ
เออ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยขอเดชะพระอาญาโทษไม่พ้นเกล้าเมื่อกี้นี่พระองค์สั่งหม่อมฉันมา
ใช่
หม่อมฉันทั้งสองก็แข็งขันอาสาเต็มกำลังความสามารถ
ใช่ค่ะ
เอาดาบเอามีดเอาไปเถือมันเรียบร้อยทั้งตัดหัวทั้งฟาดฟันยังไงมันก็ไม่ตายพระเจ้าค่ะ
มันไม่ตาย
ใช่ไหมค่ะ
แสดงว่ายังไงเนี่ย
เลยใช้วิธีเอาไอ้ลิงจ๋อเผือกนี่ยัดใส่ในครกแล้วก็ตำตำตำ
พระเจ้าค่ะ
แล้วเป็นไง
แหลกลานพระเจ้าค่ะ
แหลกไปทั้งตัว
แหลกทั้งตัวเหลือแต่หัวอย่างเดียวพวกเดียวกันพวกราชมันเหมือนกันตายไปแล้วหนึ่ง
ไอ้ที่ตายเนี่ยพวกราชมันเราเหรอ
พวกเรากันเองพระเจ้าค่ะ
แล้วไอ้ที่สีขาวไม่เป็นไร
พระเจ้าค่ะ
แสดงว่ามันมีวิชาอาคม
พระเจ้าค่ะ
แกกล้ามาก
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่กูนี้เป็นถึงเจ้าพระนครลงกาขอคิดดูก่อน
ได้พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ